ก็ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ อยู่กับไร่แตงไทยนะครับ สิมาเว้า เรื่องอาชีพรถดั้มสู่ฟังนะครับ ปัญหาครับ ไปหางานจั่งใดเนาะครับ กับซื้อรถจั่งใดเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับ เอ่อสำหรับมือใหม่นะครับ ไปซื้อรถ แบบใดเนาะครับ ซูมออกจากกล้องไหม เอ่อรถเก่ากับรถใหม่มันก็ ต่างกันเนาะครับ แต่ว่าหม้องบ่ต่างก็คือค่าเที่ยวเท่ากันเนาะครับ เออ รถหกสูบกับรถสี่สูบนี่รถสี่สูบสิประหยัดกว่านะครับ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยแรงนะครับ นะครับก็มีรถหกสูบกับรถสี่สูบนะครับ กับรถห้าสูบเนาะ ของอีโน่สิเป็นห้าสูบนะครับเออสี่สูบห้าสูบหกสูบนะครับ รถสี่สูบนี่สิเป็นเครื่องน้อยนะครับ แต่ว่า เครื่องน้อยก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับอัตราทดเกียร์เนาะครับ เกียร์กับเฟียงท้ายนะครับ บางคันก็สิเล่น slow ลงไปอีกนะครับ คือคือคือรถคันนี้ของผมเนาะ ใส่ slow แล้วก็เบิ่งเฟียงท้ายนะครับ เว้าพื้นเรื่องปากบ่อนี่ก็บ่แพ้ผู้ใดล่ะครับ คันละเก้าแสนนี่อายนะครับคันนี้ เจอกับ เชเอ็ดผมเก่าๆนี่ ขัดปากบ่อดินเหนือๆเนาะครับ ปากบ่อหือถอยเข้าหน้างานนี่ เขาได้สิบเที่ยวก็ได้สิบเที่ยวเท่ากันแหละครับกับเขา แต่ว่าขันรถหกสูบนะครับ เครื่องไงเนาะครับ ซึ่งมันสิหนักหัวนะครับขันแม่นพื้นที่ดินทรายเนาะจังแถว เขตบ้านไผ่โนนศิลานี่ เขาสิเน้นเป็นร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเป็นหัวการ์ตูนนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ นะครับ รถหกสูบนี่ก็สิบ่ค่อยนั่นเนาะครับ เพราะว่ามันหนักหัวมันจุ่มมันหนักหัวนะครับ มันก็แล้วแต่เฉพาะเขตนะครับ แต่ว่าเรียกน้ำมันก็ เกินกันบ่หลายครับ เกินกันก็มื้อละสองร้อยนะครับ สองสามร้อยไป กะ นี่เนาะครับ เกียร์เพียงถ่ายทดนะครับคันรถเกียร์ง่ายเขาก็สิใส่ว่าเคียงเจ้าของง่ายก็สิใส่รอบเร็วขึ้นจักหน่อยนะครับ แต่ว่ารถก็สิ กินคาดนะครับคันรอบบ่ได้ เปลียงคาดนะครับ ก็สิเปลียงคาด เนาะ แต่ว่า ตั้งแต่ผมขับรถดำมา สิบปีครับแต่ผมเล่นรถมา บ่ทันเปลี่ยนคลัตช์จักเที่ยครับบ่ได้ขับแบบว่านั่นบ่ทันหมดขับแบบว่า เคยขับรถคลัตช์หมดจักเที่ยเนาะครับ แต่รถผมก็มี สี่คันนะครับรถผม บ่ทันได้คันใดขับคันใดคลัตช์หมดจักเที่ยนะครับ แล้วก็บ่เคยขับคันใด น้ำมันเครื่องแห้ง หม้อน้ำ น้ำรั่วน้ำหยังคือเราต้องสังเกตเบิ่งรถเราขับเบิ่งดีๆครับขับขับขับไปก็เบิ่งเกจความร้อนไปพร้อม ผมบ่เคยขับหม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วเอ้อหม้อน้ำบ่แม่นแบบว่าน้ำขาดหม้อน้ำนะครับแบบว่าจนเครื่องได้เปิดเครื่องปาดฝาสูบนะครับ บ่เคยนะครับ เพราะว่า แบบเครื่องมันร้อนเนาะแล้วมันฮีตเนาะครับ ได้เปิดฝาสูบ ยกเปลี่ยน แผ่นคลัตช์นี่ก็บ่เคยขับคลัตช์ใหม่นะครับบ่แม่นคลัตช์ใหม่บ่เคยขับแล้วก็ได้ยกคลัตช์เปลี่ยนคลัตช์นะครับ เอ่อเฟืองท้ายนี่ก็เช็กอยู่ตลอดนะครับเราเช็กทุกๆหกเดือนนะครับเฟืองท้ายเกียร์นะครับ เปลี่ยนน้ำก็เช็กน้ำมันนะครับเปิดเช็กเบิ่งเนาะมันอยู่ทางในเนาะจักมันอยู่บ่อยู่เนาะเราเหลียวบ่เห็นนะครับ ก็บ่เคยนะครับ ผมก็ ขับรถก็สิบกว่าแล้วนะครับสิบกว่าปีเนาะ ขับแต่อายุสิบสามครับเริ่มขับรถ แล้วก็มามีรถเป็นของเจ้าของก็หว่างสิบปีมานี้เนาะครับ หว่างเรียนจบนี่ครับ ปลดทหารมาก็ มาเล่นรถเนาะครับเล่นรถแล่นอ้อย หลายๆคนก็ มันเป็นอาชีพนะครับรถรถดั้มนะครับ บัดนี้ก็สิมา เบิ่งเรื่องไปหางานนะครับ ก็มีช้อยให้เลือกหลายอย่างไปหางานแล่นนำเถ้าแก่นะครับ <coughs> ได้ยินเขาเจ้าเว้าหลายเว้าพื้นเถ้าแก่หลายคนอยู่ครับสู่ฟัง โทรมามีแต่โทรมาถามอยากมาอยู่นำนะครับผมก็เลยว่าโอ้อยู่หม้องเก่าล่ะดีแล้วครับอย่ามาอยู่หม้องใหม่เถาะมันอยู่หม้องใหม่ว่ามันสิดีกว่าเก่ามันบ่แม่นเดะ มันสิคักกว่าเก่าติ โทรมาอยากมาอยู่นำผมนะครับ คือคือของผมนี่ผมเคลียร์เงิน เก็บเงินมาได้ผมเคลียร์ให้นะครับ ลางเถ้าแก่เขาก็ดองไว้นะครับ สิบห้ามื้อเดือนหนึ่งเนาะครับลางเถ้าแก่เนาะ เขาเงินไปหมุนเนาะครับ เขาก็จ่ายแต่น้ำมันเนาะครับ บัดนี้ก็ มาเรื่อง น้ำมันนะครับคันไปเติมน้ำมันนำเขานี่ ลางเที่ยเขาสมมุติว่าใส่ถังมาเดี๋ยวนี้เนาะหกร้อยนะครับเขาก็สิใส่มาจากห้าร้อยเขาสิว่าหกร้อยนะครับ คือหกเฮ้อเติมมาห้าร้อยห้าสิบ กินหัวนะครับ แล้วบัดนี้มาจ่มสู่ผมฟังอีกบัดนี้โอ้ยผมก็เลยว่า จักแหล้วครับ เรื่องน้ำมันนี่บ่ต้องมาเว้าสู่ผมฟังครับเจ้าไปเติมนำเขาเองครับคันว่าซั้นเจ้าก็เบิกเงินไปเติมปั๊มครับ คืออยากสำบายเนาะครับแต่ว่ามันมันก็ลางเป็นลางเถ้าแก่นะครับอันนี้เขามาเว้าสู่ผมฟังผมเลยว่าผมบ่บ่ฟังดอกครับเรื่องผู้อื่นครับ เออ เราก็ ก็ไปอยู่นำเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่มีรถ <coughs> อ่ะอย่างผมเนี่ยเอา ผมมีรถเนี่ย ซึ่งงานถ้อยเนี่ยเขาเอิ้นงานถ้อยเนาะงานหมูนี่ครับหมูในอวยเนี่ย งานถ้อยนี่จักร้อยเมตรนี่ครับ เขาอยู่เอาแตรถเขาแลนนะครับเขาอยู่บ่โทรเอิ้นรถร่วมไปแลนนะครับ คันเจ้าของบ่ได้อยู่นำเขา ซึ่งผมบ่แม่นจั่งซั้นนะครับแต่ว่าแล้วแต่ลางเฒ่าแก่นะครับแต่ว่าผมนี่ สิจอดรถผมไว้ให้เขาแล่นเลยครับบอกลูกน้องจอดเลยครับ ให้เขาแล่นให้รถร่วมเขาแล่นนะครับเพราะว่าเราก็ได้แมคโครแล้วเนาะครับ ก็ปันๆกันไปใช้ครับแบบอยู่นำกันได้เนาะอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ ยามยากยามง่ายเนาะ อ่า แล้วก็หม้องผิดกันหลายที่สุดนี่ก็แม่นเรื่องเที่ยวนี่ครับเรื่องเงินจ้างเที่ยวนี่แหละครับ <coughs> ผู้ใดมันสิอยากได้น้อยจักเที่ยเนาะครับ เว้าหม้องอยู่ได้เนาะ มันก็ หลายเฒ่าแก่นะครับก็ก็แล้วแต่เฒ่าแก่ลางเฒ่าแก่เนาะ แบบจ้างงานเหมามานี่สมมุติว่าเอาผมไปเหมาแปลงนี้ล่ะมาครับ ผมมาจ้างรถดั้มร้อยหนึ่ง แต่ว่าผมใส่ให้แบกครับ ผมต้องคุมใส่ให้รถดั้มแบกเดะครับรถดั้มก็ต้องแบกครับเพราะว่าอยู่นำกันนำทีมงานเนาะ คุมต้องสมมุติว่าปกติเคยใส่แค่สี่ตักครึ่งหรือห้าตัก ก็สิใส่เป็นหกตักหกตักครึ่งพู้นเดะครับ คือรถดั้มให้รถดั้มแบกแต่ว่าให้ราคาเท่าเก่านะครับ เออ ก็คือเอาเปรียบกันนะครับอยู่นำกันแต่ว่ามันก็บ่แม่นเอาเปรียบดอกแต่ว่าก็ไปกินข้าวนำเฒ่าแก่แมคโครคือเก่านั่นแหละแต่ว่าก็ ไล่เงินมาแล้วบัดนี้ยามเราไปไล่เงินบัดนี้ก็เที่ยวก็ไล่ไปแหน่บ่ครบแหน่แม่นบ่ล่ะครับ ขาดแหน่คันเงินมันโดนมันหลายมื้อต่อหลายมื้อเงินมันโดนเดะครับมันไล่กันยากอยู่เดะ สมมุติว่าเดือนหนึ่งถึงสามเดือนเคลียร์จั่งซี้ โอ้จักไปแล่นอยู่ไสนะครับจักแปลงใดเป็นแปลงใดหมุนเอเล่อยู่กะลาดว่าเป็นยาวจักหางว่าวนี่แหละบัดพอไล่เงินมาแล้วรถดำรถดำไล่ได้ราคาหนึ่ง แมคโครราคาหนึ่ง นะครับ ก็สิแบบว่าเออมันสิขิงกันนะครับ แต่ว่าอยู่นำผมนี่บ่ได้ครับ ก็เลยว่า คันงานเหมามากะ ก็เว้าง่ายเนาะคันงานเหมามากะเอาปันเครื่องกันไปเลยง่ายดี สู้สิใส่แบกบ่ใส่แบกสู้ไปบอกแมคโครเอาผมบอกเลยนะครับ เออสู้สิแบกบ่แบกสู้สิแบกสู้กับแบกแบกแล้วก็ไปนับเที่ยวปันกันเอาให้โยนเงินให้รถดำไปเลยครับ สมมุติว่าเหมาแปลงมาแสนหนึ่งนะครับ ทิมให้รถดำไปเลยครับห้าหมื่นผมเอาห้าหมื่นแมคโครกับรถไถเนี่ยผมเอาห้าหมื่นรถดำเขาจะไปเคลียร์กันเองครับผู้นั้นได้เที่ยวหน่อยเที่ยวหลายเขาสิแบบนั่นคันมันแล่นเสมอกันแล่นค้ำกันแบบรถติดรถคาแล่นค้ำกันดึงกัน เขาก็สิหารเงินกันเองนะครับหารทอทอกันนะเขาจะบ่ไล่เป็นเที่ยวนะ เขาสิไล่ตีเป็นมื้อนะครับคือรถดำอยู่ในทีมผมเนาะแต่ว่าคือผมปันเงินไปจั่งซั้นเลยครับ ก็อยู่นำกันนะครับมันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเนาะครับ บ่เว้นคันจ้างเป็นเที่ยวมันก็จ้างได้อยู่ครับแต่ว่ามันเพิ่นเขาก็สิ เออคันเหมามาแล้วจกแมคโครเหมามาแล้ว เออมาให้รถดั้มจ้างรถดั้มเป็นเที่ยวมันก็สิแบบรถดั้มก็สิแบบอืม เออเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับเบิ่งคลิปนี้ แต่ว่าบ่ต้องโทรมาอยู่นำผมนะครับเพราะว่า แต่ทีมงานผมก็ปวดหัวอยู่ครับ <laughs> ย้านบ่มีงานเฮ็ดให้ให้เฮ็ด เอ่ออย่างอย่างสมมุติไปไปเหมางานมาเบิ่งหั้นเนาะครับ สองสามงานมาเบิ่งหั้นเนาะเหมามากะปั่นปลากันไปเลยครับ นะครับคันคันเขาเจ้านับคันเขาเจ้าจ้างเป็นเที่ยวก็ สมมุติแมคโครมันยืนพื้นร้อยนะครับยืนพื้นร้อยรถไถยี่สิบอย่างของผมเอารถไถยี่สิบนะครับแมคโครยืนร้อยแมคโครตักเก้าสิบรถไถสามสิบ บัดนี้ก็ถามรถดั้มรถดั้มสิเอาเท่าใด อ่าสมมุติว่ารถดั้มเอาร้อยหนึ่งก็สองร้อยยี่สิบอ่าเราก็ คันเขาเขาจ้างเป็นเที่ยวก็เอาไปคันบ่ซั้นก็ จ้างไปครับจ้างเที่ยว คันจ้างเหมาก็ปั่นปลาไปเลยครับง่ายดี เงินมาก็เคลียร์ปั๊บปั๊บปั๊บ ดองไว้บ่ได้ดอกครับ งวดผมหลายผมสิใช้หมดก่อน <laughs> รถดั้มเขาก็สิเอาไปใช้งวดเขาคือกันเนาะครับ โรงเรียนก็เปิดแล้วห่าเที่ยเขาไปให้ลูกให้เมียเขาไปโรงเรียนนะครับ เออ มาเว้าเรื่องว่าสิไปอยู่นำเถ้าแก่ใด บัดนี้แต่ว่ามาอยู่ทีมงานนำผมนี่ก็ หางานช่วยกันนะครับคืองานบ้านผมมัน ทางสมมุติว่าทางรถดั้มแมคโครก็หาปกตินี่แมคโครสิเป็นผู้หาอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ให้รถดั้มเขาเจ้าหาช่วย คือเรียนบ้านไผบ้านมันก็หางานบ้านไผบ้านมันนำเนาะครับ จั่งคนขับแมคโครมีงานก็ไปงานบ้านคนขับแมคโคร จั่งงานบ้านผมมีคนรู้จักผมมีผมก็มาเฮ็ดงานบ้านผม จั่งงานซุมรถรถดั้มมีก็ไปเฮ็ดงานซุมรถดั้มบ้านรถดั้มนะครับ เฮ็ดหมุนเวียนกันไปหมดแล้งก็อยู่นำกันนะครับ งานเหมาก็ปันกันไป มื้อใดคันรถน้อยก็ จั่งค่อยเอารถเจ้าของไปแล่นครับ มื้อใดรถหลายก็ จอดรถเจ้าของไว้ให้เขาแล่นครับย้านเขาบ่ได้เที่ยว แต่ว่าเขาก็ นั่นอยู่ผมบ่ได้ซีเรียสหรอกครับเพราะว่าก็ปันกันไป งานนี้หมดก็งานหน้ามี นะครับ เรื่องรถดั้ม ก็ผู้ใดคิดสิซื้อเดี๋ยวนี้ก็ แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่นะครับ รถดั้มนี่ แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่ครับ กรองนี่เป่าบ่ครับต้องเป่าซุมื้อเดะครับบ่ซั้นนี่มับหมาเดะครับ ลูกสูบปลอกแหวนเดะครับ มับหมาเลยเดะครับคันบ่เป่านี่กรองนี่กรองน้ำมันเครื่อง เบิ่งดีดีครับกรองน้ำน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกครับ เบิ่งดีดี เช็กรถก่อนออกงานซุมื้อเนาะน้ำกลั่นก็ เบิ่งครับยางก็เบิ่ง เสียหน่อยเสียยากเสียเวลาจักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ แล่นดินหมดมื้อ ก็สิหมดน้ำมันอยู่เดี๋ยวนี้หมดอยู่ประมาณ พันห้า พันสาม พันห้า ประมาณนี้แหละครับ แล่นงานก็สิได้จัก สองพันแปดร้อย เอาบืนสามสิบเอาตีไปเลยครับบืนสามสิบ บืน สามพัน นะครับ แล่นงานเที่ยวขายเที่ยวในบ้านแม่นพ่อหลังบ้านนี่มื้อนั้นผมไปแล่น ได้สิบห้าเที่ยวล่ะครับงานเหมาจังผมเหมามาเออได้สิบห้าเที่ยวครับแล่นในบ้านนำเขานะครับ ผ้าบ้านก็ได้ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ มันไงกับทอดังนะครับคันผู้ใดทอดังก็ ให้เป็นรถใดคันใดแล่นได้ไว้ให้ไปแล่นอยู่หน้างานให้มันเข้าหน้างานได้เท่ ให้รถไถกาว่าบ่ได้เกียรติพุ่นครับ มันดีคัก แล่นนำทางมีแต่คันแรงๆครับบัดเข้าหน้างานนี่โอ้ยถอยบ่ฮอดรถไถจักเที่ย คันว่าออกบ่ก็ได้รถยูแมคโครยูออก <laughs> มันก็มีอุปสรรคกันไปครับแต่ละหม่องรถติดรถคาเนาะครับ สายไฟนี่ผมนี่สวบมาแล้วครับสายไฟนี่ครับ แต่บ่เรียงสายไฟเนาะครับ ขับรถดั้มครับ เบิ่งดีๆครับบอกแต่ผู้อื่นได้เด้ครับแต่ว่าผมบอกเจ้าของบ่ได้ครับมาไปแล้วครับสายไฟสองเส้นครับปีนี้ ท่อน้ำก็แตก <laughs> ก็ มันก็สิเป็นของผมเว้านำแหน่แหละครับ สายไฟเนาะอันนี้ก็คือผมผ่านมาประสบการณ์ผมผ่านมานะครับผมมาเว้าสู่ฟังเนาะสำหรับผู้อยากเล่นเนาะครับก็มาจ้างคนขับกับมือละสามร้อยนะครับ คันรายวันก็สามร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่เฒ่าแก่เขาจ้างกันนะครับ แต่ว่าผมจ้างนี่ก็เบี้ยเลี้ยงมือละสองร้อยแต่ว่าขับเที่ยวก็ ร้อยละสิบนะครับ ขับเที่ยวก็ ร้อยละสิบเนาะครับ เบี้ยเลี้ยงก็มือละสองร้อยเนาะครับแต่ว่า มันก็อยากเรียนตลอดนะครับเด็กน้อยเนาะ บักเคียงนะครับแต่ว่าผมก็เลยว่าคันมันงานมันนั่นก็ให้เขาเจ้าเรียน ให้มันไปแขวนอูนอนเบิ่งเขานะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวสิ เอารถเกี่ยวออกไปลองงานครับแต่ว่าบันไดว่าท่านได้ไปใส่อยู่ มื้อนี้ ถึงบุญกฐินนะครับ ย่านพยาบาลเพิ่นมาเด้ เพิ่นพากันเอาบุญเจ้าของรถออกไปเกี่ยวข้าว นะครับ ก็ เบิ่งนะครับแล่นไวแล่นหยังก็ระมัดระวังนะครับ แต่ขนาดบ่ได้อยู่ในทีมงานผมนี่รถเคยมารวมผมนี่ เขาทักเฟซมาบอกผมหมดเลยครับว่าบอกให้รถดั้มอันทีมเจ้าเบาๆเซาแล่นเนี่ยพะนะว่า ฝุ่นมันไงเด้พะนะว่าเทิงเด็กน้อยครับยามมื้อแลงครับ เขาทักมาบอกฮอดปานนั้นหมดเด้ครับแต่ว่ารถผมจอดอยู่บ้านครับ <laughs> ผมก็เลยว่าผมบ่ได้ไปแล่นงานครับรถผมจอดอยู่บ้านครับก็เลยว่าจั่งซี้ ก็ควักบอกเขาเจ้ารถว่าจั่งซี้ผู้ใดบอกบ่ได้ก็เอาตะปูวางไว้ถามว่าสุสิแล่นอีกบ่ก็ว่าส่ำนั้นล่ะ ครับก็ ครับครับฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ